สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แบรนด์นัชชวดีนะคะ วันนี้บุ๋มก็จะมาแบ่งปันนะคะจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จัก แบรนด์นัชชวดีเบื้องต้นกันนะคะ คนนี้เลยก็คืออคุณเจี๊ยบนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะที่ชอบทำบุญนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสไป คำชะโนดไปขอพร แล้วก็ได้ไปบวงสรวงนะคะ ผลิตภัณฑ์แบรนด์นัชชวดีที่นี่ที่วังนาคินคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะคะ ก็เป็นสบู่สายมูนะคะ สบู่ทองคำณหน้าทองของแบรนด์นัชชวดีเราเนาะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อบุ๋มนะคะ เป็นสาวภูไทยอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอแบรนด์นัชชวดีนะคะ บุ๋มก็ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของผ้าคามนะคะ ก็เป็นเสื้อมัดย้อมคราม แล้วก็ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นการตลาดออนไลน์เหมือนกันนะคะ ก็ยินดีนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะคะทำไมต้องทำออนไลน์แบรนด์นัชชวดีนะคะ แบรนด์นัชชวดีนะคะ เป็นแบรนด์ที่ผลิตเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวนะคะ อย่างสบู่ทองคำสายมูณหน้าทองของเราเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็อื่นๆนะคะที่ หาช่วยให้สภาพผิวของเราดียิ่งขึ้นนะคะ สินค้าเราตอบโจทย์นะคะ สินค้าตอบโจทย์มากๆนะคะ คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้จะเป็นเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ว่านหางจระเข้น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เกสรดอกบัว แล้วก็ ทองคำบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่ อยากทดลองใช้นะคะ ก็ สามารถทักหาบุ๋มได้เลย หรือไม่ก็ทีมงาน อีกท่านอื่นก็ได้นะคะ ซึ่ง จากที่นะคะผู้ใช้ตอนนี้คือจากผู้ใช้ทดลองนะคะ เปลี่ยนจากผู้ใช้ทดลองมาเป็น ตัวแทนขายเพื่อเพิ่ม รายได้ให้กับอีกหนึ่งทางนะคะ ของแต่ละท่าน ส่วนมากนะคะ ตัวแทนของเราจะมีทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจที่จะเป็นทีมงาน support ทีมงานกับเรานะคะ แบรนด์นัชชวดีบุ๋มก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ทีมงานของเรามีทีมงาน support นะคะ แบรนด์นัชชวดีมีทีมงาน support นะคะ อย่างเช่นครูหนึ่งนะคะ สอนออนไลน์ก็จะเป็นท่านที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะ คุณทิพย์สกลนครก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแผนการจ่ายรายได้สำหรับตัวแทนทุกท่านที่เข้ามาเลยนะคะ บุ๋มก็จะมาแชร์แบ่งปันในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็ภาพกราฟิกดีไซน์ต่างๆนะคะ ซึ่งที่นี่ทำงานง่ายมากๆนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาช่องทางการทำงานออนไลน์จากที่บ้านนะคะ คือทำงานที่บ้านได้นะคะ ควบคู่หวังสร้างรายได้ระยะยาวก็สามารถมาร่วมทำแบรนด์นัชชาวดีกับเรานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ก็ ที่นี่นะคะเป็น แบรนด์ที่ทำงานอิสระนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งของเองนะคะ ถ้าทำไม่เป็นก็สอนจับมือทำมีทีมงาน support นะคะ แล้วก็สามารถทำควบคู่กับงานประจำได้สำหรับใครที่มองหานะคะ มองหางานทำอยู่นะคะ เริ่มต้นง่ายๆนะคะ เริ่มต้นง่ายๆสนใจก็สามารถทักหาบุ๋มหรือทักหาตัวแทนได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเนาะ หวังว่าวันนี้บุ๋มคงให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์แล้วก็คงได้ร่วมงานกันนะคะ กับทุกท่าน ยินดีต้อนรับค่ะ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะคะ สวัสดีค่ะ